ส่องเข้าให้ ตั้ม เอามาตรงนี้ก่อนสิ ยิงอะไรล่ะ สวัสดี เพื่อนๆที่รักทุกคนทุกท่านครับ ปู่จะชวนเพื่อนๆมาฟังเรื่องเล่า ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นมา เรื่องนี้ก็จะตั้งชื่อเรื่องว่า ข้าวใจผิด เรื่องราวดังกล่าวก็มีอยู่ว่า ห้าสหายสายล่าได้เดินทางไปล่าสัตว์ ที่เขาพะเนียง ซึ่งในสมัยนั้น มีสัตว์อยู่มากพอสมควร เพียงพอที่จะให้ นายพรานได้ออกล่า กวางก็ยังพอมีอยู่บ้าง ตัวฟาน อีเก้ง แต่ที่เยอะหน่อยก็คือหมู ที่นิยมล่ากันเป็นส่วนใหญ่ก็คือล่าหมูป่า พวกหนุ่มๆสหายสายล่าเฒ่าชะแลแก่ชราผู้ที่มีความชำนาญก็จะ ชักชวนกันไปล่า ที่โคกเขาพะเนียง ซึ่งเป็นเทือกเขาที่ค่อนข้างสลับซับซ้อน มีสัตว์ป่าอยู่เยอะแยะมากมาย กลุ่มห้าสหายก็มีนายศิลป์นายนึกนายเคียนนายรินนายสิมซึ่งเป็นกลุ่มที่ ชอบ ล่าหมูเป็นชีวิตจิตใจ ทั้งห้าก็ออกเดินทางไปที่เขาพะเนียงแล้วจัดการวางแผนว่าจะทำการล่ากันเป็นอย่างไร ก็เหมือนเดิมๆแล้วครับ ต้องมีการวางแผน และต้องรู้กันว่าใครจะต้องไปอยู่จุดไหน แล้วใครเดินเพื่อที่จะให้สัตว์โยกย้ายสถานที่จากที่ที่มีการรบกวนไปอยู่อีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งในระหว่างทางที่ผ่านนั้นนายพรานผู้มีความแม่นยำก็ไปแอบซ่อนส่องดูอยู่แล้ว หากมีสัตว์ที่สมควรจะส่องเดินผ่านมาก็จะส่องแต่ถ้าเป็นสัตว์เล็กก็ปล่อยให้ผ่านไป เพราะว่าเป้าหมายหลักก็คือหมูป่า ต่างคนต่างฝ่ายก็ต่างทำหน้าที่ และณสถานที่เดียวกันนั้น นอกเหนือจากห้าสหายแล้วก็ยังมีคนอื่นไปออกล่าหากินอีกนะครับซึ่งณสถานที่นั้นมีสัตว์มากมายมีกระจง จำพวกค่างชะนี อีเห็นนอนวันอีเห็นต้นไม้ มากมายนะครับ ในการออกล่า พวกพรานใหม่ๆถ้าจะได้ยินเสียง หวูดเสียงดังอยู่บ้างเป็นครั้งคราวก็จะพอเข้าใจว่ามีนายพรานใหญ่เข้ามาล่าหมู บางคนบางท่านก็รู้ว่าเขามาล่าหมูแต่ก็ตัวเองก็อยาก จะทำมาหากินเหมือนกันก็คือออกไป ทำซุ้มเรียกกระจงซึ่งการเรียกกระจงก็มีวิธีการนะครับวิธีการเรียกกระจง ถ้าเป็นผู้นายพรานสมัยเก่าก่อนที่ ที่เคยทำซุ้มเรียกกระจงก็คงจะพอเข้าใจนะครับว่าเขาเรียกกันยังไง ผมก็จะอธิบายคร่าวๆว่า เขาจะทำซุ้ม สูงประมาณหกสิบ ห้าสิบเซนนะ ซึ่งให้เป็นแนวข้างล่างเหนือจากพื้นดินประมาณ ยี่สิบสามสิบเซนอาจจะแน่น เพื่อที่จะไม่ให้กระจงมองเห็น แล้วก็ใช้ใบกระเพาะ มาวางเหน็บให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ไม้ตีเป็นเสียงดัง เพื่อที่ให้กระจงได้เข้ามา เหตุผลที่กระจงได้ยินเสียง นายพราน ตีใบกระเพาะและเข้ามาอันนั้น ปู่ก็ไม่เข้าใจลึกซึ้งเหมือนกันว่าเพราะเหตุผลคนใด แต่ที่ผ่านมาก็จะได้ผล เพราะยุคสมัยก่อนกระจงก็มีเยอะ ทีนี้พอนายพราน ต้องการจะ ต้องการเนื้อกระจงมาทำอาหารก็ไปทำซุ้มแล้วก็เรียก สักพักหนึ่งประมาณยี่สิบนาที ครึ่งชั่วโมงกระจงก็จะเข้ามาและนายพรานก็จะส่อง ได้กระจงแล้วก็เอาไป ทำเป็นอาหาร ในการครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับมีผู้คนต้องการอยากได้เนื้อกระจงไปทำอาหารก็ไปทำซุ้มเรียกกระจงอยู่ด้วย ในขณะนั้น ทีมงาน ก็เรียกว่าทีมงานไล่ต้อนนะครับแต่ทีมงานไล่ต้อนในส่วนลักษณะนี้เป็นไล่ต้อนในแบบเงียบๆเดินไปต้อนไปแล้วก็ทำกระแอมกระไอบ้างเล็กน้อย เพื่อจะให้ หมู มีความรู้สึกว่า ไม่ได้รับการคุกคามอย่างรุนแรง เพียงแค่รู้สึกตื่นตัวแล้วก็เดินหลบหนีไปเพื่อที่จะให้ มือส่องที่นั่งคอยอยู่ส่องไม่ลำบาก คือ หมูจะไม่ตื่นตัวกระโดดวิ่งหนีอย่างรวดเร็วนะครับเพียงเป็นการเดิน หรือว่าเหยาะๆเจ้าหมูป่าก็พอได้สาบได้กลิ่นคนที่นั่งรอก็จะยืนสังเกตการณ์ ทีนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ นักล่าเขาจะส่งนะครับแต่ในเรื่องนี้นั้น มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งไปทำซุ้มเรียกกระจงอยู่ พอได้ยินเสียงคนเดินมาก็หยุดการตีใบกระเพาะ แล้วก็นั่ง นิ่งๆแอบมองอยู่ ทีนี้ที่มาไล่ต้อนที่เดิน ย่องย่องเดินเดิน มาก็ หันไปเห็น เงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มอยู่ ในประมาณ ไม่ใกล้ไม่ไกล แต่ทีนี้ในเงาไพรนะครับในป่า ความสว่างก็ไม่เพียงพอเพียงแต่เห็นดำๆตะคุ่มตะคุ่ม ทำให้เข้าใจผิด ก็เลย ส่องเข้าให้ ตั้ม เอาตะคุ่มตะคุ่ม ที่เขาเห็นนั้น โยกไหวเล็กน้อยแล้วก็มีเสียงดังมาว่า เข้ามาตรงนี้ก่อนสิ ยิงอะไรล่ะ ก็ทำให้ทีมไล่ต้อนที่ส่องไปนั้นรู้สึกตกกระจาย อะไรนะอะไรกันแน่ทำไมหมูป่าจึงมีเสียงอย่างนี้ก็รู้สึก ผิดปกติ แต่ก็ได้รับรู้ว่าอันที่จริงแล้ว ไม่ได้เป็นหมูป่าครับ แต่เป็นตาเฒ่าคนหนึ่ง ซึ่งมานั่งเรียกกระจงอยู่ สุดท้าย ก็โดนเต็มๆปุ๊บเสียชีวิตลงในซุ้มเรียกกระจงแห่งนั้น เพื่อนอีกคนก็ถามว่า โดนหรือเปล่า ส่วนมือสองก็บอกว่าโดนเต็มๆแต่ว่าไม่ใช่หมู และอีกคนถามว่า และเป็นอะไรล่ะ ไม่ต้องถามไม่ต้องพูดแล้ว วิ่งกลับเลย แล้วก็ ส่งสัญญาณ เพื่อบอกให้ นายพรานที่ไปนั่งรออยู่ที่เส้นทางหมูได้ทราบว่าเหตุการณ์ผิดปกติ ซึ่งเป็นรหัสที่ พอที่จะเข้าใจกันได้และแล้วทีมพรานไล่ต้อนก็ไม่ได้บอกกล่าวอะไรก็บอกแต่เพียงว่ากลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนแล้วค่อยเล่าให้ฟัง จากนั้นทั้งหมดก็พากันกลับบ้าน หลังจากนั้นผ่านมา หนึ่งคืนกับหนึ่งวันสรุปว่านายพรานเฒ่าก็เสียชีวิตอยู่ในซุ้ม นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของยุคสมัยโบราณ ที่เกิดขึ้นแล้ว สุดท้ายนะครับความจริงก็เปิดเผย แต่ก็ เป็นการเข้าใจผิดไม่ได้มีเจตนา ก็เลยมีการช่วยเหลือดูแลค่าทำศพเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรื่องเล่านี้ก็เตือนให้รู้ว่า มนต์ไพรมนต์ป่าสามารถที่จะทำให้เรามองผิดมองพลาดได้ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ